Event Horizon กับฉากที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ Sci-Fi Horror ภาพยนตร์สยองขวัญไซไฟเรื่อง Event Horizon ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เล่าถึงเหตุการณ์ในปี สองพันสี่สิบเจ็ด อาจเริ่มต้นในโรงภาพยนตร์ด้วยความล้มเหลวทางการเงิน แต่หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นภาพยนตร์เค้าคลาสสิกที่สำคัญ และเป็นรากฐานของแนว Sci-Fi Horror ด้วยฉากมิตินรกอันมืดมิดที่รุนแรง และชวนขนหัวลุกที่สุดฉากหนึ่งเท่าที่เคยมีมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบปัญหาในการผลิตอย่างหนัก เนื่องจาก Paramount Picture ได้เร่งรัดการทำงานของผู้กำกับ Paul ดับเบิลยู เอส Anderson เพื่อหลีกทางให้กับไททานิกปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ทำให้ต้องมีการตัดเวลาหนังออกไปจำนวนมาก จากเดิมที่หนังควรจะมีความยาว สอง ชั่วโมง สิบ นาที กลับถูกตัดออกไปมากกว่า สี่สิบ นาที ทำให้เหลือเวลาฉายเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบหก นาทีเท่านั้น ซึ่งแม้ว่ายอดขาย ดี วี ดี จะประสบความสำเร็จจนสตูดิโอต้องการฟื้นฟู footage ที่ถูกตัดออกไปนะ แต่ footage เหล่านั้นก็ได้สูญหาย หรือถูกทำลายไปแล้วอย่างถาวรครับทำให้เวอร์ชั่นเต็มไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะเกิดขึ้น ฉากไคลแม็กซ์ของ Event Horizon คือฉากที่กัปตันมิลเลอร์ถูกดรวิลเลียมเวียร์ผู้ออกแบบเรือที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในสภาพร่างกายอันบิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยบาดแผล บังคับให้เขามองเห็นภาพนิมิตของมิตินรก โดยฉาก montage แบบเร็วๆ ที่แสดงให้เห็นถึงภาพของมิลเลอร์และลูกเรือถูกทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาถูกพันด้วยลวดหนาม ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์ และถูกทำให้พิการในรูปแบบที่มนุษย์ไม่ควรประสบพบเจอ ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในฉากที่ถูกตัดออกมากที่สุด เนื่องจากเดิมทีมีความรุนแรง และสยดสยองมาก จนอาจทำให้ภาพยนตร์ได้เรทที่สูงกว่าเรท R เลยทีเดียว และแม้ว่า footage ที่ถูกตัดออกไปราว สี่สิบ นาทีนี้จะสูญหายไปแล้ว แต่ฉากที่เหลืออยู่ก็ยังคงสยดสยองจนน่าขนลุกอยู่ดี ภาพความเจ็บปวดอันเป็นนิจที่แสดงถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ได้สร้างความรู้สึกหวาดกลัว และสิ้นหวังอย่างท่วมท้นแก่ผู้ชมทำให้ฉากนี้ถูกยกย่องว่าสามารถถ่ายทอดความน่ากลัวอย่างยิ่งยวดออกมาได้อย่างไร้ที่ติเลย